ไปขี่เนี่ย
พ่อเอกชัยงอนนะ
นะ
ไม่ให้ขึ้นขี่ งอน
นะ
จะจะฝึกพี่ตั้มพาขี่ ไม่ได้ไหว้พระก่อนครับ
เออ เอาไว้ได้เอ็นเงี้ยวกับเอ็นจาน
งอนงอนงอนไม่ให้ขึ้นขี่
มามา มา
ไม่งอนนะครับพ่อเอกชัยงอน เดี๋ยวไหว้พระเสร็จมาท่านก็ให้แล้ว ท่านก็ให้จับให้ขึ้นแล้ว
นาทีระทึก
ช้างงอน ช้างงอน
ไปไปมาเดี๋ยวเอากล้วยมาใส่นะใส่น้อง มามา เออเออเฮ็ดให้เขาขี้แน่เออ
เออ
ให้เขาขี้แล้วแน่เป็นอย่าง
ห่วงให้น้องต้าขี่คนเดียว
พาเป็นไข่เมื่อไรสิพาไปอาบน้ำเนาะ อันนี้
งอน งอนน่ะกล้วยก็ไม่กินน่ะ
มาเนี่ย มากินกล้วยเลยอันนี้นี่
อ่ามาพี่ตั้มเอาใบตองไหม ช้างงอนครับช้างงอน ช้างงอนครับช้างงอนนี่ช้างงอแล้วช้างงอแล้ว
อ่ะกินไว้นี่ เห็นนะ กินไว้นี่
ยังมีการงอนอยู่นะ <laughs> เล่นตัว เล่นตัวอยู่นะเล่นตัวอยู่
มามา เดี๋ยวเร็ว เอา
งอน งอน งอนนะครับงอน
มาดิมามาเออมาใส่แล้วมาใส่แล้วขอมาใส่ขอแล้ว
นี่อาการงอนนะครับอาการงอนนะครับทุกคน ครับท่านน่ารักมากครับ
มาใส่ขอแล้ว มามามา เดี๋ยวเดี๋ยว
งอน
มา มา
งอนน้องต้าไม่ให้ขี่เลยวันนี้งอน
มามามาแกเชือกออกเร็วเร็วเร็ว
<laughs> ไม่ไหว้พระก่อนนะครับจะขึ้นขี่ท่านลืมไหว้พระกันนะครับ นี่ไม่ได้เลยครับ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย กล้วยก็ไม่กินเลย ให้กล้วยก็ไม่เอา นะครับ งอน
มา เอา บนสูง มาสู้ขาเลย
พ่อพายเอกชัยเนี่ยต้องเอาใจนะครับ เหมือนเด็กเลย ทำไมขี่ไม่เอาไม่เอาอ่าขาที่ห้าออกมาพ่อ
เหี่ยวย่านนะ เขาคนจ้าเราบ่ได้ เขาเฮ็ดยังไงไม่ได้ยังไงไป เอา มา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 